ประเทศไทยมีคนกว่า หกสิบ ล้านคน ประชากรหนึ่งในสี่ดื่มกาแฟ นั่นหมายความว่า ในทุกๆวัน ทั่วประเทศมีคนดื่มกาแฟรวมกันมากกว่า สิบห้า ล้านแก้ว ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อกาแฟกับคุณ หนึ่งแสนห้าหมื่น แก้ว เยอะไปใช่ไหมครับ งั้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน แก้ว คุณก็จะมีรายได้ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เพียงคุณสั่งกาแฟตัวอย่าง สองพัน ซอง แจกและกระจายกาแฟไปให้กับผู้ที่ดื่มกาแฟ สองพัน ซอง สองพัน คน คุณจะเจอผู้ที่เห็นภาพธุรกิจเดียวกันกับคุณ ลงทุนเหมือนกับคุณ ในขั้นตอนนี้คุณจะมีรายได้ ห้าพันสี่ร้อย บาท พวกเขาทำซ้ำในแบบคุณ ครั้งที่หนึ่ง คุณจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ทำซ้ำครั้งที่สอง คุณจะมีรายได้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ทำซ้ำครั้งที่สาม คุณจะมีรายได้ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท ทำซ้ำครั้งที่สี่ คุณจะมีรายได้ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท จำตัวเลข เจ็ดหมื่นห้าพัน แก้วได้ใช่ไหมครับ ในตอนนี้คุณจะมีกาแฟในระบบเพียง หกหมื่นสี่พัน ซองเท่านั้น แค่นี้คุณก็จะมีรายได้ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท กาแฟเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดื่มแล้วหมดไป ทุกๆครั้งที่มีการสั่งใหม่ คุณจะมีรายได้ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท หมดแล้วสั่งใหม่ คุณจะมีรายได้ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท รีบติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้มาให้คุณ